อันคนเรา ตายยังเหลือหนังเขา อันช้างเรา ตาย เหลืองาเป็นศักดิ์ศรี คนเราตายเหลือไว้แต่ชั่วดี บรรดามีประดับไว้ในโลกา เรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับรอเวลา อีกสักพักหนึ่งนะครับที่พระคุณเจ้า 10 รูปนะครับตามที่ได้กราบนิมนต์มาในการสวดพระพุทธมนต์นะครับ ซึ่งประกอบพิธี อุทิศแก่คุณพ่อวิชัยแจ่มใส ซึ่งในวันนี้นะครับก็ จะมีกำหนดการพระราชทานเพลิงศพคุณพ่อวิชัยในเวลา 15 นาฬิกานะครับ แต่ว่า หลังจากที่ ได้ถวายพระทหารเพลพระคุณเจ้า10 รูปแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมทานอาหาร นะครับแล้วรอเวลาประมาณ 12:30 น.นะครับจะมีการแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน เพื่ออุทิศส่วนกุศล ให้แก่คุณพ่อวิชัยนะแล้วก็ จะเคลื่อนหีบศพคุณพ่อวิชัย เวียนรอบเมรุ3 รอบนะครับแล้วก็ เชิญประดิษฐานบนเมรุนะครับเพื่อรอเวลาประมาณ 14:30 น.ที่จะประกอบพิธีทอดผ้าบังสกุลและพระราชทานเพลิงนะครับ ซึ่งกำหนดการสวดพระอภิธรรม ตลอด 6 คืนที่ผ่านมานะครับก็ทางลูกหลานครอบครัวแจ่มใส นะครับลูกหลานของพ่อวิชัยนั้นก็ได้ ตั้งใจ บำเพ็ญให้ครบถ้วนทั้งทานศีลภาวนานะครับในวันนี้จึงมีการแสดงพระธรรมเทศนาด้วยนะครับก็ทาง ลูกหลานของคุณพ่อวิชัยต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เดินทางมาในวันนี้นะครับรวมทั้งถึงเดินทางมาร่วมฟังสวดพระอภิธรรมตลอดเวลา 6 คืนที่ผ่านมานะครับก็เชื่อว่า งานเช่นนี้นะครับกับผมเข้าใจว่า ก็ มีความเหนื่อยมีความยากเหมือนกันนะครับแต่ว่า น้ำใจของท่านผู้มีเกียรติเมื่อได้รับทราบข่าว จากปากต่อปากก็ดีนะครับหรือว่าจากครอบครัวก็ดีก็เดินทางมาก็ยังความอบอุ่นใจซาบซึ้งใจแก่ทาง เจ้าภาพเป็นอย่างยิ่งนะครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเมื่อพระคุณเจ้า10 รูป เดินทางมาถึงแล้วนะครับก็กราบนิมนต์ ทุกรูปนะขึ้นยังอาสน์นะครับ ดังที่กล่าวแล้วนะครับว่า งานศพเช่นนี้นะครับ คง งานเช่นนี้คงไม่มีใครปรารถนาให้เกิดละนะครับแต่ว่าเมื่อเกิดขึ้นแล้วนะครับท่านก็บอกว่าให้ตั้งสติและก็ดำเนินงานให้อย่างดีที่สุดนะครับก็ งานก็เป็นของหนักละโบราณบอกว่าของหนักจากแบก จงอกปากบอกแขนช่วยแบกหามนะครับ ทุกท่านอาจจะได้รับทราบข่าวเองนะก็มาร่วมให้กำลังใจนะครับก็ยังความซาบซึ้งใจแก่ทางลูกหลานพ่อวิชัยเป็นอย่างยิ่งนะครับ ครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับรอพระคุณเจ้าพร้อมนะครับ ครับใน นะครับก็หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสวัดพระคณีนาถนะครับหลวงพ่อพระเดชพระคุณพระราชอุดมมงคลนะ หลวงพ่อ ท่านก็อยู่อาจจะ บำเพ็ญอายุวัฒนมงคลนะครับในวันที่ 21 ตุลาคมนี้ 98 ปีนะครับหลวงพ่ออายุ 98 ปีแล้วนะถือว่าก็หลวงพ่อเมตตามาในวันนี้ด้วยนะครับก็กลับนิมนต์ ก็ยังอาสงฆ์นะครับ กับคุณพ่อวิชัยแจ่มใสนั่นก็ถือว่าเป็นคน ใกล้ๆหรือว่าเป็นชาววัดพระคณีนาถก็คงไม่ผิดนะเพราะว่าหลวงคุณพ่อก็อยู่ทางวัดสิงห์นะ เพราะฉะนั้นก็ได้รับเมตตาจากพระคุณเจ้าวัดสิงห์นะครับท่านพระครูปรัตรัตกรจันทสโรก็รวมถึงคณะสงฆ์วัดสิงห์ก็เดินทางมาฟังสวดด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นคนเก่าคนแก่ในย่านนี้นะครับก็ จะเห็นท่านผู้มีเกียรตินะครับชุมชนวัดสิงห์ก็ดีวัดพระคณีนาถก็ดีนะครับ ครับก็เดี๋ยวอีกสักเมื่อพระคุณเจ้าพร้อมแล้วนะครับ ก็จะได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับได้จุดธูปเทียนณ ตโมพระพุทธ และจุดธูปเทียนณหีบศพคุณพ่อวิชัยนะครับพวงหลีดที่รายล้อมเข้าโอบอ้อมให้อุ่นใจ ด้วยรักด้วยอาลัยด้วยสายใยที่ผูกพัน ดอกไม้ทุกๆดอก คือสิ่งบอกงานสร้างสรรค์ ความดีนับอนันต์เพียรมุ่งมั่นตลอดมา ตระการตาทุกแห่งหนทุกผู้คนคร่ำครวญหา แต่ละดอกคือเหรียญตาคือคุณค่าของความดีนะครับเห็นพวงหรีดแล้วก็นึกถึงคำประพันธ์นี้นะครับลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการ ทอดอาจจะเป็นการจุดธูปเทียนนะครับ หน้าโต๊ะหมู่พระพุทธและจุดธูปเทียนในหีบศพคุณพ่อวิชัยนะครับซึ่งพระคุณเจ้าก็พร้อมแล้วนะครับขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับท่านพันตำรวจโททวีโชคนนทรา รองผู้กำกับการสืบสวนรักษาราชการแทนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแจ้ห่มจังหวัดลำปางนะครับได้ให้เกียรติจุดเทียนหน้าโต๊ะหมู่พระพุทธ และจุดเทียนหน้าหีบศพคุณพ่อวิชัยนะครับ ขอเรียนเชิญท่านจุดเทียนหน้าหีบศพคุณพ่อวิชัยด้วยนะครับ ถือว่าท่านเป็นประธานในพิธีวันนี้เลยนะครับ สวดพระพุทธมนต์อุทิศแก่คุณพ่อวิชัยนะครับ กับทางลูกหลานของคุณพ่อวิชัยแจ่มใสและขอขอบพระคุณพันตำรวจโท ทวีโชคนนทราเป็นอย่างยิ่งนะครับขอเรียนเชิญท่านนั่งอย่างที่รับรอง อย่างโซฟาเลยนะครับครับต่อไปนะก็จะเป็นการ กล่าวคำบูชาพระไหว้พระและรับใบศีลขอเชิญทุกท่านว่าพร้อมๆกันนะครับ อิมินา สกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัจจปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมริยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ สาธุ
สีเลนะนิพุติยันต
สาธุ
ิ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
อามะพันเต วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพะทุกขวินาสายะธรรมนิยามสุตตังปริตังพรูธรรมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพะพยวินาสายะธรรมนิยามสุตตังปริตังพรูธรรมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพะโรควินาสายะธรรมนิยามสุตตังปริตังพรูธรรมังคลัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต
พระคุณเจ้าได้เมตตาสวดพระพุทธมนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการทอดผ้าบังสกุลนะครับขอได้เชิญผู้มีเกียรติ10 ท่านลูกหลานคุณพระวิชัยนะครับกับผม ขออภัยไม่ได้กล่าวนามนะครับทุกท่าน นะครับร่วมมาทอดผ้าเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ แล้วกระผมจะได้นำกล่าวคำบูชาข้าวพระพุทธและถวายภัตกับภัตตาหารนะครับ ทั้ง10 ท่านนะครับได้ให้เกียรตินะครับ ครับขอเรียนเชิญท่านพันตำรวจโท ทวีโชคนนทราด้วยนะครับ ทุกท่านนะครับได้ให้เกียรติทอดผ้า พร้อมๆกันนะครับจะได้บันทึกภาพนะครับ ถือผ้านะครับ วางพร้อมๆกันนะครับนามรูปังอนิจจังนามรูปังทุกขังนามรูปังอนัตตาวางบนตุสายโยงเลยนะแล้วพนมมือนะครับนะพนมมือนะฮะไม่ต้องจับผ้าค้างไว้นะ ท่านตั้งใจถวาย เลยนะครับ ถือว่าตั้งใจเห็นแล้วนะฮะ แต่แล้วพระคุณเจ้าจะได้ให้พรทุกท่านจะได้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อวิชัย และรับพรประกอบไปนะครับขอได้เชิญนั่งอย่างที่รองที่เดิมนะครับ แล้วก็ทำอุทิศส่วนกุศลอีกครั้งนะครับอิทังโน ยาตินังโหตุ สุขิตาโหตุยาตโย ขอผลบุญกุศลที่บำเพ็ญนี้อุทิศแด่คุณพ่อวิชัยแจ่มใส ผู้ละโลกนี้ไปแล้วขอคุณพ่อวิชัยแจ่มใส จงเสวยสุขในสัมปรายภพด้วยเทอญ กราบลาพระคุณเจ้าพร้อมๆอีกครั้งนะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กับกราบนิมนต์ พระเดชพระคุณนะครับหลวงพ่อพระอุดมมงคลและคณะสงฆ์ทุกรูปนะครับฉันภัตตาหารนะครับ เดี๋ยวขอเชิญทุกท่านร่วมกันประเคนภัตตาหารนะครับ เสร็จแล้ว พระคุณเจ้าจะได้เมตตาให้พรสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เชิญทุกท่าน ร่วมทานอาหาร พร้อมกันนะครับก่อนที่จะฟังพระธรรมเทศนาในเวลา 12:30 น.นะครับ แล้วก็ เมื่อพระคุณเจ้าแสดงธรรมเสร็จแล้วนะครับ องค์แสดงธรรมก็จะได้เมตตา เป็นพระคุณเจ้านำหน้าศพนะครับทุกท่านจะได้เชิญหีบศพคุณพ่อวิชัยเวียนอุตราวัฏเวียนซ้ายรอบเมรุ3รอบนะครับแล้วก็เชิญจะฐานบนเมรุนะครับเพื่อรอเวลาประมาณ 14:30 น.นะครับซึ่งจะประกอบพิธีทอดผ้าบังสกุลนะครับก็ทางเจ้าภาพรู้สึก ซาบซึ้งใจอบอุ่นใจนะครับในการที่ท่านผู้มีเกียรติเดินทางมานะครับ จากหลายที่นะครับทั้งใกล้และไกลนะครับก็ มาด้วยน้ำใจไมตรีที่ นึกถึงอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะท่าน พันตำรวจโททวีโชคนนทรานะครับรองผู้กำกับการสืบสวนรักษาราชการแทนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแจ้ห่ม มาจากจังหวัดลำปางนะครับขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับ นะครับร่วมถวายพระทหารเลยนะครับ ทุกท่านนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับพระคุณเจ้าสองสำรับนะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วจะได้ทานอาหารแบบบุฟเฟ่นะลักษณะพระคุณเจ้าฉันอยู่ก็ทุกท่านทานอาหารได้เลยนะครับ ถือว่า วันนี้นะครับตลอดเวลา6 คืนที่ประกอบพิธีนะครับเชื่อว่า ทางลูกหลานก็คงจะเหนื่อยบ้างละเหนื่อยทางร่างกายเนาะแต่ก็บอกว่า ถึงเหนื่อยยากแล้วเหนื่อยหายแต่เครื่องหมายความดียังมีอยู่นะความเหนื่อยพักวัน2วัน3วันก็หายนะครับแต่เครื่องหมายความดีนั่นคือความกตัญญูกตเวทีนะยังจะอยู่ติดตาตรึงใจไปอีกนับเท่านานเพราะว่างานศพนั้นชีวิตคนเราก็มีแค่ครั้งเดียว นะครั้งเดียวเพราะฉะนั้นแล้วก็เห็น ทางลูกหลานก็ตั้งใจอย่างดีที่สุดนะครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับท่านที่เดินทางมานะครับลองเชิญทุกท่านจุดธูปเทียนนะจุดธูปบอกกล่าวดวงวิญญาณคุณพ่อวิชัยแจ่มใสนะครับแล้วก็ร่วมทานอาหารด้วยกันนะ เมื่อทานแล้วเชิญหีบศพคุณพ่อ ตั้งบนเมรุแล้วทุกท่านก็อาจจะกลับ ไปเคหสถานเนาะในเวลาประมาณสัก2 ชั่วโมงนะเพื่อเตรียมตัว มาพบกันในเวลา บ่าย 2:30 น.หรือว่า 14:30 น.นะครับเพื่อจะประกอบพิธีพระราชทานเพลิง ใน วันนี้นะครับซึ่งเชื่อว่าท่านผู้มีเกียรติหลายท่านก็คงจะเดินทางมา ก็เท่าที่สังเกตมานะครับก็มี ผู้หลักผู้ใหญ่ทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทยก็เดินทางมาก็มีนะครับรวมถึง ทาง ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็หลายท่านนะครับก็ดูเวลานั้น ว่าจะมีท่านผู้มีเกียรติท่านไหนมั่งนะครับจะได้เรียนเชิญท่านทอดผ้านะครับเพื่อจะได้ตัดเตรียมในก่อนพระราชทานเพลิงนะครับก็ทุกท่านก็คงจะสนทนากันในวันนี้นะครับในขณะที่พระคุณเจ้าฉันอยู่หรือว่าร่วมทานอาหารได้เลยนะครับ